มันไม่หกเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูน้องติมทำอะไรเอ่ย อ้าว ทำเมนูอะไร
วันนี้มาทานแม่นะ เออขนมปังปิ้งแล้วใส่ท็อปปิ้งด้วย
มีท็อปปิ้งอะไรบ้างคะ
ด้านนี้ก็เป็นช็อกโกแลตค่ะด้านนี้ก็เป็นขนมปังแล้ว ราดช็อกโกแลตอันนี้ก็เป็นไก่ ครัวซองข้าวโพดอันนี้ครัวซองช็อกโกแลต อันนี้ไส้กรอก
ไหนยกตั้งขึ้นโชว์สวยๆงามๆ
มันไม่หกเลยนะคะดูค่ะ
<laughs>
มันไม่หกเลยค่ะมันเป็นสลามนะมันไม่หกเลย คือเราอยู่บ้านกับหัวนะคะ <laughs> เมื่อกี้หนูอยู่บ้านกับหัวมันไม่หก ไหนไหนขอลองกันเฮ้ย ตรง กินกันไหม
ไปอบยัง
อบแล้วไหม อ่ะเดี๋ยวทำน้ำให้เธอเอาน้ำอะไร
น้ำส้มคั้น
น้ำส้มเดี๋ยวฉันเอาน้ำเปล่า อันนี้ค่ะ น้ำส้มนี่ค่ะน้ำเปล่าอ่ะเลือกเลยค่ะเอาไหนคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลืมจานนะคะ
โอเคค่ะ
เอาจานไหนคะ
สีชมพูค่ะ ถูกต้อง
<laughs> เลือกเลยค่ะฉันเอาวันนี้ค่ะ
หยิบให้ฉันด้วยค่ะ
ฮะ
หยิบให้ฉันด้วยค่ะ
เอาไปไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันเอาอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้คือไอดีไอดี
ถูกต้องค่ะ คุณรู้ใจฉันได้ไงว่าฉันจะเอาสิ่ง
<laughs> แล้วก็ไอดี
อืม ปีกไก่ฉันชอบมากเลยค่ะ
ที่เหลือของฉันหมาหมดนะคะ
โอเคค่ะ
ฉันไม่ต้องเอาถ่าน
ฉันกินหมดแล้ว
ฮะ
ฉันกินหมดแล้ว
เร็วจังอะ
<laughs> ฉันเขมือบเข้าไปเลย
เหรอ
แล้วเธอกินหมดหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวกินอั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 น อันอัน อัน
เอา ทำใหม่
หมดแล้วค่ะ
ทำใหม่ค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวล้างจานก่อน เอาอะไรอีกคะ
ครัวซองสิบชิ้น
ฮะ
ครัวซองสิบชิ้นหน้าอะไรก็ได้ค่ะ
สิบของสิบชิ้นนะ
ทำจากสาราครับ
สองสิบชิ้นนี้เดี๋ยวจะชา คนฟังสิบชิ้นเดี๋ยวถูกคุณเชล คุณเชล เดี๋ยวเคยเคยชิม เอ๊ะจุดจุดจุด ก็ต้องสิบชิ้น
มันจะยาวไปไหน
อืม อ่ะเจ็บ ครัวซองสิบชิ้น นี่สองชิ้นแล้ว ครัวซองสิบชิ้นโอเคเหลือเกินสิบชิ้น ครัวซองสิบชิ้น ได้เกินสิบชิ้นแล้ว
มาองุ่นมาเนาะ สั่งน้ำองุ่น
อันนี้สอง
มัน
ทำไม
เหมือนทำปาตะโกเลย
แล้ว
ดูเยอะแล้วก็ถ่ายไปจัดการเลย
ครัวซองสิบชิ้น
มาละ
อันนี้สามแล้วนะคะ
ไป
นี่นะสามแล้วนะ
ไป
อืม
สามแล้วนะ
ติดน้ำกันเดี๋ยวไปถ่ายทดสอบ
หนึ่งได้ชิ้นที่หนึ่งแล้วไง
ในรายนี้อันนี้สองแล้วก็สามแล้ว
อ๋ออ๋อ
มันมีอะไรมาหา ไอ้ติมมาแล้ว
มีพ่อมาหา
ปากกระบาลไม่
<laughs> พี่วาบอกพ่อมาหาเว้ย
ปากกระบาลทิ้ง
เอ้ยมา
สามแล้วก็สี่
มาแล้วไงสี่สี่รัศมีแขอะ
ไอ้ติมเฮ้ยมึงหมดมึงมาไว้ไหนเนี่ย
หนูยังไม่ได้ดูเลย
หัวนอนอะไรมึงก็ดู ไอ้ติมมาขึ้นเอาเงามา กูไม่ให้เลยทดสอบลูกใจเลย
หนึ่งสองสามสี่เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว
เดี๋ยวเราขอตัวไปดูสี่ต่อสี่ก่อนนะคะเราชอบดูมากนะคะ
ห้าแล้วนะคะ ห้าแล้วนะคะ หกแล้วนะคะ
ดูหมดลงหมอน
ไปต่อนะคะอย่าเพิ่งปิดนะคะ
เอาหมอน เอาหมอนยัดอะไรวะ
ขานะขานะ
ปิดอะไรอย่างจะจะดูสี่สี่เลย
ยังค่ะ
<laughs> เมื่อเช้ามีนเปิดไง
นี่ไงที่หัวนอนแกที่หวีอ่ะ ไอ้เจมล้างหมดกูจัดการก่อนไก่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
จัดการไปก่อน ไปไว
ก็บอกว่าแป๊บนึงนะ
ไม่เอาไม่เอารีบ เร็วเร็วเดี๋ยวเขามาทำข้อสอบ
บาย เร็วบายบาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ยไม่ใช่ลูกเอ้ยน้ำอะไร
องุ่น
แพ้
มายัง มาแล้วสี่ต่อสี่
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะเปิดมาก็แข่งเลยไง
เจ็ดแล้ว
ใช่
บายบายก่อนเร็ว
จะมา
ไปดูสี่ต่อสี่ก่อน
เจ็ดแล้ว
ไปมาอีกรอบหนึ่งแดง
แปด
<laughs>
แดงมาดิ เร็ว
แปดแล้ว